มุดเบาใจเมื่อเขียนเสร็จแล้วให้ทำยังไงต่อแบบนี้นะคะ สมุดเบาใจเนี่ยจะมี 2 แบบนะคะ ก็คือสมุดเบาใจมนุษย์แล้วก็สมุดเบาใจสำหรับสัตว์เลี้ยง ถ้าเป็นสมุดเบาใจสำหรับมนุษย์นะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วให้เราเปิดไปที่หน้า 11 เขาจะมีบอกหมดเลยนะคะ ว่าเราต้องทำยังไงบ้าง ถ้าสรุปให้ฟังคร่าวๆนะคะอันดับแรกนะคะ เราต้องแจ้งญาติก่อนแจ้งคนใกล้ชิดนะคะ ว่าเราได้ทำสมุดเบาใจไปแล้ว แล้วก็จุดประสงค์เราเนี่ยเราต้องการอะไรบ้างรวมถึงนะคะ ให้เราสำเนานี่หน้า 6 กับหน้า 7สำเนาไว้ที่โรงพยาบาลที่เรารักษาเป็นประจำนะคะ ฝากไว้ที่เวชระเบียนนะ อย่าลืมตัดตรงนี้แล้วก็พกติดตัวไว้นะคะ เขาจะมีบอกว่าฉันชื่อนามสกุลอะไร มีหนังสือแสดงเจตนาเลือกวิธีการรักษาในระยะสุดท้ายของชีวิต ติดต่อผู้ตัดสินใจแทนฉันได้ที่ แล้วก็ชื่อนามสกุลเบอร์โทรนะคะ แต่ถ้าเป็นสมุดเบาใจสัตว์เลี้ยงเล่มนี้นะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้ว ก็คือให้เราแจ้งคนที่เกี่ยวข้องกับเราอะค่ะว่าเนี่ยเราได้ทำสมุดเบาใจสัตว์เลี้ยงไว้นะ เพราะว่าเมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินหรืออะไรต่างๆนะคะ เขาก็จะรู้ว่าเรามีทำไว้ และสมุดเบาใจสัตว์เลี้ยงนะคะ ใช้แบบ 2 กรณีนะ กรณีแรกก็คือเราฝากสัตว์เลี้ยงไว้ที่ pet hotel นะคะ หรือว่าอีกกรณีหนึ่งคือเราเป็นเจ้าของใช่ไหมเราไม่อยู่แล้ว แล้วเราไม่รู้ว่าใครจะดูแลสัตว์เลี้ยงต่อจากเรา เขาจะได้รู้ว่าสัตว์เลี้ยงเราชอบไม่ชอบอะไรนะคะ สัตว์เลี้ยงเรามีนิสัยแบบไหน แล้วก็สัตว์เลี้ยงเรานะคะ แพ้หรือไม่แพ้อะไร ประวัติการฉีดวัคซีนนะคะ ประวัติในเรื่องของสุขภาพ เล่มนี้แหละค่ะจะเป็นการส่งต่อข้อมูลของน้องทั้งหมดให้กับคนที่เขาจะมาดูแลสัตว์เลี้ยงต่อจากเรานะคะ เขาจะได้แบบดูแลได้อย่างตอบโจทย์นะคร่าวๆประมาณนี้นะคะ